ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนำโดยนางอรัญญาโสพลกิจพิพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านปฏิบัติการพร้อมคณะผู้บริหารและพนักงานร่วมกิจกรรมเพื่อสังคมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคและสิ่งจำเป็นให้แก่ครูบุญชูม่วงไหมทองผู้ก่อตั้งมูลนิธิบ้านครูบุญชูเพื่อเด็กพิเศษซึ่งเป็นมูลนิธิที่รับดูแลเด็กพิเศษเด็กที่มีปัญหาหรือความบกพร่องในด้านต่างๆไม่ว่าจะด้านร่างกายการเรียนรู้สมาธิสั้นและออทิสติกณมูลนิธิบ้านครูบุญชูเพื่อเด็กพิเศษสัตหีบจังหวัดชลบุรี วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายมนชัยวิวัฒนาถนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกมอบหมายให้นายเอกพงศ์กุลเจริญเป็นประธานเปิดโครงการการควบคุมและป้องกันโรคติดต่อต่างๆในพื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมพระนเรศอาคาร สอง ชั้น ห้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกโดยมีนายสนธยาจิตรำพึงผู้อำนวยการกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกกล่าวรายงานภายในพิธีได้รับเกียรติจากหัวหน้าส่วนราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกร่วมเปิดโครงการ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอบางละมุง นายพัชรพัฒน์ศรีธัญนนท์ในอำเภอบางละมุงเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการมือเล็กเปลี่ยนโลกใบใหญ่ให้กับแกนนำเยาวชนในอำเภอบางละมุงขึ้นโดยมีกลุ่มเป้าหมายคือเด็กและเยาวชนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่และห้าจากโรงเรียนในพื้นที่อำเภอบางละมุงประกอบไปด้วยโรงเรียนบางละมุงโรงเรียนผินแจ่มวิชาสอน โรงเรียนเมืองพัทยาเจ็ดและวิทยาเทคนิคพัทยา วันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นายแพทย์อดิศรวัฒนศักดิ์รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพพร้อมนางสาวมะลิไพฑูรย์เนรมิตผู้อำนวยการสำนักสื่อสารและประชาสัมพันธ์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ นำคณะเจ้าหน้าที่เครือข่ายประชาสัมพันธ์และสื่อมวลชนศึกษาดูงานด้านคุ้มครองผู้บริโภคด้านระบบบริการสุขภาพ หรือระบบสุขภาพภาคประชาชนปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและสื่อมวลชนให้ความสนใจร่วมทำข่าว ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปลายบางจังหวัดนนทบุรีและโรงพยาบาลผู้สูงอายุเชอร์ซิลี่โฮมอินเตอร์เนชั่นแนลกรุงเทพมหานคร โดยมีนายเสน่ห์คล้ายบัว นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการรพสตปลายบาง และนายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งอรุณสันติ นายกสมาคมการค้าและการบริการสุขภาพผู้สูงอายุไทยให้การต้อนรับ สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่